อยู่ห่างสายตา มันมาแล้วใช่ไหม ไม่เห็นจะแคร์เลย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่ได้แคร์ปะ เออ <coughs> รู้ไหมพี่คนรักจริง เมื่อโดนทิ้งแทบตายทั้งยืน รักโดนหักหลัง ผิดหวังหัวใจ พี่หลงสัญญาขวัญยืน เหมือนมียาพิษลงคอ ผิดมากไหมที่รักเขาจนหมดใจ ผิดมากไหมที่เขาบ่เคยรักเรา ถูกกล่าวหาว่าบ้างมงาย ทุ่มเทใจให้ความว่างเปล่า ทุ่มเทไปได้ความว่างเปล่า แม้เหงาก็บ่มีสิทธิ์เดินไปไกล ถึงความคิดถึง เดินทางบ่ถึงจุดหมาย ถึงความห่วงใย เขาบ่แนมบ่แล แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่ เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้อง บ่หวังอะไร แต่ยินดีสิพ่ายสิแพ้ ยังยืนยันคำเก่า ไผสิเว้าจั่งใดบ่แคร์ จบแบบไหนก็ตามแต่หัวใจ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ม่วนก็ทนฟังเด้อ เนาะ เสียงดีมากเลย ร้องเพราะมาก มันก็ม่วนกว่าเสียงด่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่สิบอกไว้เด้อว่า การที่ด่าๆ นะ มันก็บ่ได้มีเจตนาว่าสิเหมารวมดอกเนาะ แต่มันหากสิมีบางคนที่เขาบ่ชอบเฮาแหละ เขาก็ตีความหมายว่า เออ ว่าเหมารวม ก็แล้วแต่ มันก็ห้ามแนวคิดหรือว่าจิตใจของแต่ละคน มันห้ามกันบ่ได้ดอก เธอจะไปบังคับให้คนทั้งโลกมาชอบฉัน มารักฉัน เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันเข้าใจอยู่ ตอนนี้ฉันอยู่ไหนเธอรู้ไหม เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง มันนี่มันแหล่นะบ่ยายนี่นะ หรือว่ามันไข่แบบมันเหลือง กะหล่ำบ่นี่ ใหญ่แล้วหมากแตงนี่ เออ ใหญ่เลย เออ ขายแหละ บ่ได้พอเดือนเนาะ ได้ขายแหละ บ่ฮอดเดือนเลย ใส่ขี้หมูหรือขี้งัวนี่ ขี้หมูหรือขี้งัว ดกอีหลี ข้าวโพด ใหญ่ไวเนาะ ถั่วนี่เป็นถั่วยาวบ่ มึงได้อะไรมาดาม
เก็บผักหอมเมือ หอมบั่ว
ฉีดยาบ่หมากแตงนี่ สิซิมนี่ ในใส่เลย แนมเห็น
กินได้บ่เจ๊
จักกูเห็นในใส่อะไรแวบๆ
พี่ คุณอาพี่ โอ้ย งาม จะไปกินตัวงาม ไปกินตัวงาม
มึงมักของงอบ่อีเอื้อย ไปเน่ามึง คือเป็นหนามในนี่วะ ผักโหมน่ะแก่เบิดแล้วเนาะ กินนำบ่ทันน่ะ
กินดอกมันบ่ได้กิน <laughs> ว่ากินน้ำมันมันบ่ได้กิน มันตะวาดยังบ่ได้กิน ใส่ตู้ไว้
อะไรมันคือปาก
โอ้ยยังหลายมื้ออยู่
มันบ่ได้เหิงได มื้ออื่นก็วันคานแล้วนี่
เจ้า เก็บมาใส่ตู้ไว้ได้อีก
เบิดก่อน
ไม่เกิน เก็บมันหลาย <laughs> ยังบ่เบิดเนาะ เก็บน้อย
ยังบ่ทันเป็นดอกบ่หมากโมนี่
กลางขยะ
มีได้รุ่นขึ้นไป
หมากขาวบ่หรือจินตหรานี่
กินนาลีหน่วยดำ
หน่วยดำ หมากแดง หมากก็แดง น้ำเอามาลง
มันคือเหนียวบ่หมากแตงน่ะ
มันคืออย่างนี้
หึ
หมดยาก มันพอมันพอ
มันคือบ่กรอบ
มันเถาหน่อยมันใหญ่
มันเฒ่าน้อยแล้วมันเฒ่า
หนูไปเก็บมาแล้วแม่หมากแตงน่ะ
มันเถาหน่อย สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่นี่นี่ต้นนี่
เจ้าเอื้อย
ตัวนี้ก็สิเอาคือกัน
สาวเอื้อยไปหาอยู่หากินได้มื้อนี้
บ่ได้อีหยัง สวัสดี
กูก็ได้กบได้เขียดสิเอาแบบมันผักบัวมาแกงใส่
โอ้ยกำลังคุ้ยหมักหอยอยู่เอากับปู บ่ได้ไปขุดหูตัวหูซะ
มาหอยหยัง
หมักหอยขม
อืม อำมาลานี่คือสิบ่ฟื้นง่ายเนาะ โอ้ยเผื่อมาก็เผื่อสิฟื้น หย่ำปากตัวเองเลยเด้อเนี่ย หิวข้าวบ่ ตัวดิน เริ่มใหญ่แล้วข้าวโพดก็นะ ใหญ่ไวอีหลีเนาะ <coughs> ผักบั่วไผสะสีนานนี่ คือหนาแท้ ไปแกงใส่ปลาเนาะ พ่อน้องเมยบ่ได้ลงของบ่
ปลามันขึ้นบ่
มันแก่บ่หนู บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
เอาให้ดับไปเลยได้อ อันตัวให้เฮ็ดบ่ขั่วเลย
อันนี้ เห็นผักบั่วแล้วคิดฮอดอีแม่เนาะ ปีนี้ยังบ่ทันได้ปลูกอิหยังเลย <coughs> เบิ่งคือว่าง แต่ที่จริงน่ะบ่ได้ว่าง แต่ละมื้อนะจักเฮ็ดหยัง มันก็มีเวียกมีหน้าที่คือกันพี่น้องเอ้ย บ่พอสิได้เฮ็ด ไปใส่ใจแต่กับอันบ้าน บ้านโมเดิร์นเฮา คันแล้วหั้นคือสิว่างอยู่ คันแล้วจากหั้นน่ะ สิได้เมือซะก่อนแล้วบัดนี้พี่น้อง ค่ำแล้ว มาหาเบิ่งก่อน มาหาเบิ่งช้างก่อน ขอบคุณเด้อทุกผู้ทุกคนที่สนับสนุนและก็ซัพพอร์ตในทุกๆเรื่องนะครับ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันหลายๆ ทุกผู้ทุกคน สบายดี